โหล
ฮัลโหล เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่จำเราได้เปล่าทายสิใครเอ่ย
ใครอะจำไม่ได้ แต่เสียงคุ้นๆนะ จีจี้ปะเนี่ย
ถูกต้องแล้วจ้า นึกว่าจะจำกันไม่ได้ซะแล้วเพื่อน love เมมเบอร์ไว้เลยนะ ไว้โทรมาเมาส์ใหม่
จีจี้
แก พอจะมีเงินให้เรายืมสักสองสามหมื่นไหมอะแม่เราต้องผ่าตัดด่วนเงินเดือนน่ะก็ยังไม่ออก หมอบอกว่าถ้าไม่มีเงินน่ะก็ผ่าตัดไม่ได้อะ
จริงดิแก เดี๋ยวดูก่อนนะว่าฉันพอช่วยอะไรได้ไหมอะ
โอนมาเลยนะแก
เลขบัญชีหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้า
หุยหมอเรียกแล้ว ฉันไปดูแม่ก่อน เร็วๆนะแก
โอนเงินให้จีจี้ มันน่าสงสัยนะต่อมเอ๊ะทำงาน เอ๊ะ เบอร์แปลกโทรมา อ้างว่าเป็นเพื่อนเก่า บอกว่าเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ พร้อมเหตุผลดราม่า ขอให้โอนเงินให้ สงสัยไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ ลองโทรเบอร์เก่าหรือทักแชทไปถามดู ฮัลโหล จีจี้ ตอนนี้แกอยู่ไหนอะแม่แกเป็นไงบ้าง
ฉันอยู่ออฟฟิศทำงานอยู่ แม่ฉันไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพ่อ แกมีอะไรเหรอ
นั่นไง ชัดเจน อ๋อ โอเคจ้ะ ไม่มีอะไรแล้ว โทรมาถามเฉยๆ แค่นี้นะ ไว้เมาส์กันใหม่ เกือบต้องเสียเงินให้โจรซะแล้ว จำไว้เลย เอ๊ะ ก่อนทุกครั้งไม่หลงเชื่อง่ายๆ ไม่รีบโอนก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ ทุกครั้งก่อนจะทำอะไร อย่าลืม เอ๊ะ ก่อนนะคะ